สนับสนุนโดย ฮันเดรดพัท
ค่ะพี่นิกคะแล้วเป็ดเนี่ย ไอเป็ดที่พี่นิกเลี้ยงเนี่ยค่ะมันแตกต่างจากเป็ดพะโล้ยังไงคะคือมันสามมันแยกยังไงอะคะพี่
เป็ดที่หนูเห็นเป็นเป็ดพะโล้เนี่ยว่าจะเป็นเป็ดเชอรี่นะเป็ดโป้ยชายหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับพวกนั้นเป็น duck นะ DUCK duck ที่แปลว่าเป็ดพวกนี้ไม่มีสัญชาตญาณ แห่งการดำรงชีวิตคือถ้ามีอาหารมีที่ปลอดภัยแล้วก็จะมีที่นอนก็จะสามารถอยู่ตรงนั้นได้ตลอดโดยไม่ต้องกักขังนะครับพวกนี้ก็จะอยู่ได้โดยแบบว่า รอวัน ที่ไปเป็น
เป็ดพะโล้ <laughs> โอเค
เป็ดพะโล้ ที่หนูปลื้มนะแต่ถ้าเกิดเป็นเป็ดที่พี่เลี้ยงพวกเนี้ยจะเป็นทิวนะ TEAL ทิวที่แปลว่านกเป็ดน้ำมันจะมีสัญชาตญาณของการเป็นสัตว์ป่านะครับมันจะสามารถที่จะเมื่อมีที่ไปก็จะไปทันทีไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ตรงนั้นต้องการที่จะมีการอพยพเพราะว่าถ้าเกิดถ้าเทียบกับเป็ดพวกเนี้ยถ้าเราไปเห็นเป็ดเหล่านี้ในธรรมชาตินะครับก็จะมีการอพยพตลอดนะในส่วนเดือนนี้จะไปอยู่ตรงนั้นในส่วนเดือนนั้นจะไปอยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วแต่แต่ละประเทศกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันก็จะเหมือนกับการที่เราเอาเป็ดพวกเนี้ยมาอยู่ในสถานที่เลี้ยงมันก็พร้อมที่จะไปหาสถานที่ใหม่ๆหาแหล่งน้ำใหม่ๆ หาอาหารใหม่ๆที่มันจะสามารถดำรงชีวิตได้คือถ้าหากไปแล้วไม่ดีอาจจะกลับมาที่เก่าแต่ถ้าเกิดไปแล้วดีก็ไปเลยแต่สำหรับดักไม่มีไป
อยู่ตลอดเลย
อยู่ตลอดไปรอ
และอย่างนี้ทางกายภาพเราจะแยกความแตกต่างของสองชนิดนี้ยังไง
ลักษณะของเป็ด ที่เป็นดักมันก็คือเป็ดแต่ถ้าเราเกิดพูดถึงนกเป็ดน้ำหรือเป็ดของพี่เนี่ยนะอันนี้จะเป็นกึ่งเป็ดกึ่งนกนะคือมันสามารถบินได้เหมือนนกนะสามารถว่ายน้ำได้เหมือนปลานะสามารถอยู่บนผิวน้ำได้เหมือนเป็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีลักษณะของการเป็นนกที่ว่ายน้ำได้คือเราถ้าเราเห็นสีสันที่แตกต่างนะขนที่แตกต่างลูกเล่นของแต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันเสียงร้องก็ไม่ใช่ร้องกาบๆนะถ้าเกิดเมื่อกี้หนูเดินเข้ามาในบ้านพี่เนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงกาบเลย จะมีแต่เสียงของนกอ่ะแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันก็แตกต่างกันไปนะครับ
ค่ะแล้วอย่างตะกี้นี้พี่นิกบอกว่าเจ้านกเป็ดน้ำเนี่ยค่ะเป็นสัตว์ที่สามารถบินได้แล้วเราเลี้ยงอย่างนี้เขาไม่บินหนีเหรอคะพี่
คือเมื่อนกเป็ดน้ำเหล่านี้นะครับเมื่อเกิดขึ้นมาได้3วันนะ
ค่ะ
เราจะมีการขลิบปีกเป็ดที่ออกมาหรือสัตว์ปีกต่างๆออกมาเนี่ยกระดูกจะอ่อนสามารถจะขลิบกระดูกได้เลยนะครับถ้าเกิดเราเลี้ยงเป็ดเหล่านี้นะโดยการที่ปล่อยให้เป็นสัตว์ธรรมชาติโดยการที่สามารถที่จะมีปีกบินได้ก็เราก็ต้องทำโดมหรือจะต้องปล่อยในกรงขนาดใหญ่แต่ถ้าหากเกิดเข้ามาในบ้านพี่เนี่ยเราจะไม่เห็นโดมเลยเพราะทุกตัวถูกตัดปีกตั้งแต่เด็กหมดนะครับดูแล้วฟังโหดร้ายแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดมีปีกแล้วบินหลุดออกไปแล้วไปโดน
กัดโดนชนหรือมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
กัดโดนชนหรือปีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะ น่าสงสารกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าเราเลี้ยงไว้ในสถานที่ของเราแล้วดูแลอย่างดี
ค่ะ
นะก็สามารถที่จะแบบว่าชดเชยนะในสิ่งที่ขาดไปได้นะอาจจะไม่ได้มากจนสามารถที่จะแบบว่าทำให้ทุกอย่างที่เขาเสียไปเนี่ยการที่เขาจะบินในธรรมชาติได้เหมือนเดิมเนี่ยจากสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติมาเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เท่ากับเราทอนชีวิตไปละครึ่งนึง
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าเราให้ความสุขเขาเนี่ยในส่วนอื่นได้มากพอหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าพูดถึงความนิยมว่าที่เนี่ยค่ะมีเป็ดชนิดไหนที่ได้รับความนิยมนอกจากแมนดารินอีกไหมคะพี่
ถ้าด้านของความนิยมนะครับ เป็ดทุกตัวเนี่ยมีเสน่ห์หมดมันก็ต้องแล้วแต่ว่าคือคนที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับคน10คนอาจจะชอบเป็ด10ชนิดนะครับที่มันแตกต่างเพราะว่าตัวเลือกที่มีเนี่ยมันเยอะก็จะต้องแบบว่าตัดสินใจต่างๆมากมายแต่ว่าถ้าเกิดจะถามถึงเป็ดที่ได้รับความนิยมนะครับหนึ่งเลยต้องแมนดารินนะครับอันนี้แน่นอนเลยนะครับว่าถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งและเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลอันที่2คือ
ค่ะ
wood duck นะ wood duck ก็จะเป็นเป็ดสกุลเดียวกับแมนดารินเลยนะครับเป็นเป็ดสกุลเดียวกันเลยคือ
ค่ะ
tree duck เป็ดต้นไม้เนี่ยนะครับนะ
ค่ะแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็ดสายพันธุ์เนี่ยนะก็จะได้รับความนิยม เราจะพูดชื่อเนี่ยติดปากแมนดาริน wood duck มาคู่กันนะครับ
อ๋อค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ลักษณะของ wood duck เหมือนแมนดารินเลยครับ คือเป็นเป็ดที่มีขนช่วงกะโหลกยาว ขนจะเป็นเปียนะห้อยลงมาข้างหลังนะครับ แล้วก็มีสีสันที่ฉูดฉาด มีการลวดลายเหมือนกับวาดนะครับ
Audio Jungle.